สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม รายการพบกันวันพระ เราได้นำธรรมะชุด ประทีปชีวิต ของพระศรีธรรมนิเทศ กมลโชติมันโต อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ อดีตเจ้าอาวาสวัดสันป่าข่อย จังหวัดเชียงใหม่ และผู้ร่วมก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ขอเชิญรับชมค่ะ
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
คนบางคนตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยถูกจับ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
เพราะไม่เคยทำความผิด บางคนอาจจะถูกจับเพราะเผลอไปทำผิดกฎหมายแต่ก็ไม่ร้ายแรง อาจจะถูกตักเตือนแล้วปล่อยตัวไป หรือปรับแล้วปล่อย บางคนทำผิดร้ายแรงถูกจับแล้วต้องถูกส่งตัวขึ้นศาลพิจารณาคดี ต้องถูกจองจำกักขังเป็นเวลาหลายปีหลายเดือนก็มี บางคนรอดมือตำรวจไปได้ ไม่ถูกจับเลยในชีวิต แต่ไม่มีใครสักคนเดียวที่ไม่ถูกโทสะจับ พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่านัตถิโทสะสโมขโห ผู้จับเสมอด้วยโทสะไม่มี เป็นความจริง นอกจากพระอรหันต์แล้วไม่มีใครรอดพ้นจากเจ้าตัวโทสะไปได้เลย ขนาดพระภิกษุขึ้นบนธรรมาสน์เพื่อแสดงธรรมให้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทได้ฟัง ก็ยังถูกเจ้าโทสะขึ้นไปรบกวนจับถึงบนธรรมาสน์โดยเฉพาะเทศสองธรรมาสน์บางทีผู้เทศเองก็ขาดสติอยากจะเป็นพระเอกบนธรรมาสน์เทศกันไปเทศกันมาโทสะจับหน้าเขียวบนธรรมาสน์ก็เคยมี บางคนถูกโทสะจับวันละหลายๆครั้ง ฝนตกไม่พอใจถูกโทสะจับ แดดออกไม่พอใจถูกจับ หิวข้าวไม่พอใจถูกโทสะจับ ทานข้าวอร่อยเกินไป ถูกโทสะจับ แสดงให้เห็นได้ว่าเจ้าตัวโทสะนี้เป็นกิเลสที่ร้ายกาจจริงๆ ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายถูกมันจับอยู่ในอำนาจมันหมด และมันก็ไม่เลือกเวลาทั้งกลางวันกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นในบ้านในวัด เมื่อท่านผู้ฟังได้ทราบถึงอิทธิฤทธิ์หรือว่าเดชของโทสะดังนี้แล้ว เรายังจะปล่อยให้เจ้าตัวโทสะเป็นผู้จับเราอีกหรือ ทั้งที่เราก็รู้อยู่ว่ามันคือผู้ก่อการร้าย ต้องพยายามอย่าให้มันหลุดเข้าไปมีอำนาจเหนือจิตใจของเราเป็นอันขาด คู่ปรับของโทสะ คือเมตตาเจริญเมตตาแผ่เมตตาเป็นนิจถ้าเจริญเมตตาแผ่เมตตาเป็นนิสัยต่อเนื่องกันจนไม่ให้โอกาสแก่โทสะโผล่ขึ้นในใจเราก็เอาชนะโทสะได้โดยตลอดโดยเด็ดขาดก่อนนอนไหว้พระสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาตื่นเช้าไหว้พระสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาไม่พอใจให้ใครต้องแผ่เมตตาให้ทุกครั้งจนติดเป็นนิสัยถ้าทำได้อย่างนี้นอกจากจะไม่ถูกโทสะเข้าจับแล้วยังมีอายุยืนสุขภาพดีผิวพรรณผุดผ่องแก่ช้า หน้าตามีสง่าราศีเป็นผู้ดีเพราะมีใจดีขอให้สาธุชนพุทธบริษัทผู้ฟังทุกท่าน ได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ